ช่องของผมนะครับได้นำหนังสือเรียนมาสอนเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ
เอามาเรียนกันหน้าที่ 21 เลยนะครับ นั่นก็คือหัวเรื่อง The Earth in Our Hands แปลว่าโลกในมือของเรา โลกในมือของเรานั่นก็หมายความว่าโลกนี้จะน่ารักจะน่าอยู่ โลกจะร้อนหรือโลกจะร่มเย็นก็อยู่ที่มือของเราแล้วนะครับ ขอพาดหัวไว้อย่างนี้เลย นั่นก็คือ Root and Shoot Program Root and Shoot Program ไม่ต้องไปแปลนะครับนะว่ารากหรือยิงอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเพราะ root มันแปลว่าราก shoot แปลว่ายิง ชื่อโปรแกรมนะครับ โปรแกรมนี้ทำอะไร หรือชื่อของหน่วยงานนี้ทำอะไรบ้าง เรามาดูในรายละเอียดกันครับ นั่นคือ hundreds of thousands of root and shoot, hundreds of thousands of youth people around the world can break through walls. We can change the world. จั่วหัวไว้ว่า hundred แปลว่าร้อยนะครับ thousand แปลว่าพันร้อยพันก็แปลว่า100,000นะครับนะแปลว่าหนึ่งร้อยพันหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน100,000ถูกต้องครับ หลายหลายแสนนะครับคำว่า100,000นี่เติม s เข้าไปด้วยนะครับนะก็แปลว่าหลายหลายแสนของนะครับชาว Root and Shoot นะครับเอาเป็นว่าเราเรียกชาว Root and Shoot ก็แล้วกัน หลายหลายแสนของผู้ที่ทำงานอยู่ในหน่วยงาน Root and Shoot นี้นะครับนะเป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผู้คนวัยรุ่นนะครับนะ young people around the world รอบโลกเลยนะครับนะหน่วยงานนี้มีผู้คนอยู่รอบโลกทั่วหลายหลายประเทศ can break through walls นะครับ can break through wall เป็นการจั่วหัวเปรียบเทียบนะครับนะ ถ้าแปลตรงๆแปลว่าสามารถทะลุกำแพงเข้าไปได้ นั่นก็คือสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานาได้นะครับ อย่างนั้นเองความหมาย We can change the world เราสามารถเปลี่ยนโลกนี้ได้ ประมาณก็คือว่าเราสามารถทำให้โลกนี้ไม่ร้อนนะครับ สามารถทำให้โลกนี้ลดมลภาวะเป็นพิษลงได้อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คือการจั่วหัว ทีนี้เราไปดูคนเขียนก็คือดรเจนกูดวอลนะครับ ซึ่งจบทางด้าน environmentalist ซึ่งเป็นนะครับเป็นนักสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นนักมนุษยวิทยาแล้วก็เป็นนักจิตวิทยานะครับเป็นนักภูมิศาสตร์นักภูมิวิทยาประมาณนั้นนะครับคุณครูเรียกไม่ค่อยถูกแหมเป็นภาษาไทยนะครับ biologist นะครับ เรามาแปลหัวเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือว่า how do plants grow? How do plants grow แปลว่าพืชพันธุ์ต่างๆ จะเจริญเติบโตได้อย่างไรนะครับ หัวเรื่อง รายละเอียดของ shoots root and shoot ก็คือว่า in nature นะครับ ในธรรมชาติแล้วนั้น the root of a plant grow underground and cover a large area โดยในธรรมชาตินั้นนะครับ the root นะครับ อ้างถึงว่าทำไมสมาคมนี้หรือว่าหน่วยงานนี้ถึงได้ชื่อว่า root นะครับ and shoot นะครับ เพราะ root นั้นคือรากของต้นไม้นั้นปกติแล้วจะต้องเจริญเติบโตใต้ดินนะครับนะ underground and cover a large area แล้วก็กินพื้นที่ใหญ่โตนะครับนะ รากของพืชเนี่ยกินพื้นที่ใหญ่โตในที่นี้คือต้องการให้ต้นไม้นั้นมันมั่นคงนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ราก รากฐานของต้นไม้มั่นคงฉันใดรากฐานของบุคคลจะมั่นคงอยู่ที่การศึกษาในประมาณนั้นนะครับคุณครูแหมพูดไม่ได้สัมผัสเลย <laughs> อยากจะพูดให้สัมผัสแต่นึกประโยคไม่ออกนะครับ รากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษาแหมนึกออกแล้วครับ ประมาณใดประมาณนั้นนะครับนะ This way they keep the plant strong and healthy ด้วยที่อธิบายว่ารากของพืชมันกินพื้นที่ขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ วิธีนี้นี่เองนะครับนะทำให้พืชเหล่านั้นมีความมั่นคงแข็งแรงและก็สุขภาพดีในที่นี้คำว่าต้นไม้สุขภาพดีก็คือต้นไม้มั่นคงนะครับนะสดชื่นเข้มแข็งดูดี ก็เพราะรากของมันนะครับมั่นคง Shoots are young plants that have come up through the earth to find the sunlight that they need to survive. รากของต้นไม้นะครับผมคือนะครับ young plants ในที่นี้ก็แปลว่า พืชที่อายุยังไม่มากนะครับนะพืชที่อายุยังไม่มากนั้นจำเป็นที่จะต้องนะครับ มีรากนะครับโผล่มาจากพื้นโผล่ไม่ใช่โผล่นะครับ มีรากชอนไชเข้าไปในพื้นดินนะครับ เพื่อที่จะหรือไม่ก็โผล่ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะรับแสงแดดด้วยนะครับนะ ซึ่งนะครับรากเหล่านั้นนะครับ ต้องการที่จะให้ต้นไม้นั้นดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับนะชอนไชแทรกเข้าไปในพื้นดินแล้วก็เพื่อมารับแสงแดดด้วย เพื่อให้ต้นไม้นั้นดำรงชีวิตอยู่ได้ เพื่อให้ต้นไม้นั้นอยู่รอดก็แล้วกันนะครับ ส่วน shoot นั้น may seem small and fragile, but they can break over brick wall.
Their strength is quite amazing. อ่ะ ทีนี้เขามาแปลคำว่า shoot นะครับ shoot มันแปลว่ายิงนะครับนะเขาถึงได้มาตั้งชื่อเป็นหน่วยงานนี้ รากเข้าใจแล้วนะครับ ที่มาที่ไปว่าทำไมต้องใช้คำว่ารากเพราะรากนั้นชอนไชเข้าไปในพื้นดินเป็นรากฐานนั้นมั่นคงให้ต้นไม้อาศัยอยู่ได้ ก็เพราะรากนะครับ shoot ก็เหมือนกันนะครับ shoot แปลว่าการยิง การยิงนั้นดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่เล็กๆนะครับ แต่สามารถทำให้สิ่งใหญ่โตนั้นแตกพังทลายลงได้นะครับนะ fragile แต่นะครับ they can break open brick wall they ในที่นี้ก็คือ shoot นะครับ แต่การยิงเหล่านั้นนะครับผมสามารถที่จะทำให้กำแพงพังทลายลงมาได้นะครับ จากกระสุนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เล็กๆเท่านั้นเอง ดังนั้น their strength is quite amazing ดังนั้นนะครับเมื่อไหร่ที่สิ่งนั้นมีความมั่นคงนะครับ แม้ยิงก็ไม่ล้มละลายอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรที่ amazing มากจริงๆ ก็เลยเอาคำว่า root and shoot มาตั้งเป็นหน่วยงานหรือเป็นสมาคมนี้นะครับผมนั่นคือที่มาที่ไป หัวข้อต่อไปก็คือว่า what is root and shoot นะครับ ก็นำมาเขียนอีกว่า root and shoot นั้นคือหน่วยงานอะไรนะครับนะและอีกก็คือว่า inspired by her belief that every individual can make a difference, Dr. Jane Goodall decided in 1991 นั่นก็คือดรเจนนะครับ Goodall นะครับ ได้พูดขึ้นมาว่านะครับนะมีแรงบันดาลใจนะครับจากความเชื่อของท่านเองนะครับนะของดรเจนเองว่านะครับ every individual นะครับคือความสามารถของแต่ละบุคคลนั้นนะครับ สามารถทำให้เกิดความแตกต่างได้น่าคิดนะครับเป็นปรัชญานะครับนะด้วยความเชื่อที่ว่าความสามารถส่วนตัวนั้นสามารถสร้างให้เกิดความแตกต่างได้นะครับ ดรเจนกูดดูตัดสินใจขึ้นมานะครับในปี 1991 ในการที่จะ form a young people environmental group ได้รวบรวมกลุ่มของผู้คนที่ชอบอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ เป็นคนกลุ่มวัยรุ่นนะครับนะ young form ทีมขึ้นมานะครับ Of 16 local school children in East Africa เด็กๆเหล่านั้นนะครับจำนวน 16 คนนะครับ ซึ่งเป็นเด็กๆในโรงเรียนแถบท้องถิ่นชนบทนะครับ อยู่ในทางแถบตะวันออกของแอฟริกา หรือแอฟริกาตะวันออก Its name was แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มนี้ขึ้นมาว่า Root and Shoot หรือที่มาที่ไปก็เมื่อกี้นะครับนะว่าทำไมถึงได้ตั้งชื่อว่า Root and Shoot And the members organize recycling program and clean up local parks, river and beaches. แล้วก็กลุ่มนะครับตั้งขึ้นมาแรกๆนะครับ นั่นก็คือคล้ายๆกับที่มาที่ไปบอกเมื่อกี้นะครับ ได้รวบรวมคนที่ชอบอนุรักษ์ธรรมชาติ ดังนั้นจุดประสงค์ของกลุ่มก็คือสมาชิกนั้นได้จัดการทำโปรแกรมรีไซเคิลขึ้นมา โดยการไปทำความสะอาดนะครับนะสถานที่ต่างๆ เช่น สวนสาธารณะ แม่น้ำลำคลองนะครับ ชายหาด They also helped all the people and the homeless in their neighborhood as well as protecting the natural habitat of local animals. เอานักเรียนนะครับ ประการแรกนะครับทำรีไซเคิลนะครับทำความสะอาดสถานที่สาธารณะต่างๆ ประการที่สองนะครับ ช่วยคนแก่นะครับนะ help old people ช่วยคนแก่คนชรานะครับ และก็คนที่ไร้ที่อยู่อาศัยนะครับ homeless ตอนแรก ๆ นั้นก็คือช่วยในแถบบ้านของตัวเองก่อนนะครับนะ neighborhood นะครับ แถบเพื่อนบ้าน as well as พร้อมกันนั้นนะครับ ก็ทำหน้าที่ปกป้องถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชนะครับ protecting the natural habitat หน้าที่กว้างนะครับนะ Today ทุกวันนี้ Root and Shoot นะครับ หน่วยงาน Root and Shoot นั้น has over 3,000 groups นะครับ มีกลุ่มเกิน 3,000 กลุ่มแล้วนะครับนะ ตอนแรกนั้นตั้งมากลุ่มเดียวนะครับ เด็กของแอฟริกาตะวันออกนะครับนะ จากโรงเรียนในแถบท้องถิ่นแค่ 16 คน ตอนนี้ทั่วโลกนะครับมี 3,000 กว่ากลุ่มแล้วนะครับ in more than 68 countries ซึ่งมีอยู่มากกว่า 68 ประเทศนะครับ worldwide ก็คือทั่วโลก which are active involved in Dr. Jane Goodall's project ซึ่งทุกกลุ่มนะครับนะใน 3,000 กว่ากลุ่มนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับสำนักงานใหญ่นะครับ คือขึ้นอยู่ภายใต้ของดรเจนกูโดนะครับขึ้นอยู่ภายใต้โครงงานนะครับนะโปรเจกต์ของดรเจนกูโดทีนี้มาดูหัวเรื่อง How can you become a member of Root and Shoot? ถ้าคุณสนใจที่จะเป็นสมาชิกของหน่วยงาน Root and Shoot แล้วก็นะครับ วิธีก็คือ Any young people, any young person between preschool and university can join the Root and Shoot program. คนที่สนใจจะมาร่วมหน่วยงาน Root and Shoot นะครับ ต้องเป็นบุคคลวัยรุ่นนะครับ ตั้งแต่โน่นเลยนะครับ รับตั้งแต่ก่อนเข้าเรียนหนังสือนะครับนะ preschool ในต่างประเทศนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ คุณครูว่าอายุเท่าไหร่นะครับนะคำว่า preschool เนี่ย คำว่า young people นะครับ คงจะไม่ใช่แค่ขวบ2ขวบแน่นอนนะครับนะ preschool นี่ แปลว่าก่อนเข้าเรียนนะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจว่าอายุเท่าไหร่นะครับนะคำว่าก่อนเข้าเรียนในเมืองไทยเรานี่ ก็2ขวบครึ่งนี่2ขวบนี่ก็เข้าเรียนแล้วนะครับ ในต่างประเทศไม่ทราบเหมือนกันว่าอายุเท่าไหร่ และก็รับไปจนถึงคนที่เรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ USC นะครับ can join the Root สามารถที่เข้ามาร่วมงานกับ Root and Shoot ได้ If you want to start your own Root and Shoot group แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะตั้งกลุ่มนะครับนะเป็นของตัวเองในแต่ละประเทศนะครับ simply find all young people in your neighborhood คุณก็สามารถที่จะรวบรวมนะครับเพื่อนบ้านของคุณที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ who want to participate ผู้ซึ่งต้องการที่จะมาเข้าร่วมกับคุณนะครับ บอกนโยบายบอกวัตถุประสงค์ของกลุ่ม and an adult to be the group leader และก็ให้ผู้ที่มีอาวุโสหน่อยนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้นำกลุ่ม Then แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้ contact the Jane Goodall Institute for a membership form แล้วก็ขอแบบฟอร์มนะครับในการสมัคร ติดต่อนะครับ กลุ่มหน่วยงานของนะครับดรเจนกูโดนะครับ สถาบันนะครับนะสถาบันของดรเจนกูโด นะครับ Institute นะครับ สถาบัน นะครับ ลงท้ายโฆษณานี้ลงท้ายเนื้อเรื่องนี้ก็คือนะครับ Jane Goodall Root and Shoot Program นะครับ เป็นชื่อหน่วยงาน is living proof นะครับคำว่า living proof นะครับ หมายถึงว่า กำลัง ดำเนินการอยู่นะครับนะกำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็เป็น ข้อเท็จจริงนะครับที่สามารถพิสูจน์ได้นะครับนะ living proof เป็นหน่วยงานที่จะกำลัง ทำงานอยู่ในขณะนี้นะครับนะไม่ใช่เป็นหน่วยงานที่ พูดขึ้นมาลอยๆคำว่า living proof นะครับคำว่าคือ action showing something is true นะครับ That if you want to make our world a better place for everyone, we just need to work together. แล้วก็คล้ายๆเป็นสโลแกนนะครับ บอกว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้โลกนี้ดีขึ้นนะครับนะ ดังนั้นสำหรับทุกๆคนแล้ว เราควรที่จะมา ร่วมมือกันนะครับ ในการทำตามวัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะครับ Join Root and Shoot Now เป็นการโฆษณาในเว็บไซต์นะครับ ดังนั้นเมื่ออ่านรายละเอียดแล้วต้องการที่จะเข้ามาร่วมกับโครงการ Root and Shoot แล้วก็คลิกเลยตอนนี้ที่ www. นี้ โอเคนะครับ เมื่อแปลเสร็จแล้วก็ทำในหน้า 21 นี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำหน้า 20 ก็คือว่า You will hear someone talking about membership of the Jane Goodall Institute. Listen and fill in the missing information. นักเรียนจะได้ฟังคลิปเสียงนะครับ สนทนาการในการที่จะสมัครเป็นสมาชิกของหน่วยงานนี้นะครับผม Root and Shoot นั้นสมัครรายละเอียดกรอกแบบฟอร์มอย่างไร เสียค่าธรรมเนียมรายปีอะไรอย่างไร เชิญฟังคลิปเสียงแล้วก็กรอกรายละเอียดลงในใบสมัครนี้เลยครับผม
Exercise 4, page 21.
Hi, Mary. What have you been up to lately?
Well, I've joined a group called the Jane Goodall Institute.
What's that all about then?
We work in groups to try and make the world a cleaner place. You know, recycling rubbish, cleaning parks and rivers, helping the elderly, that kind of thing.
That sounds like a really good cause. How do I join up?
To become a member, all you have to do is fill out the registration form on the website.
That's easy enough. Do I have to pay to register?
Yes, but not much. Students in the over 65s pay $20 a year. Everyone else pays $35. Or if you join as a family, the fee is only $50, but you can give as much money as you like.
Oh, I think I can afford that.
We started our own Roots and Shoots group. Then it's only $35 for the whole group or $45 for an international group.
Why don't I join your group then?
That's a good idea. We have lots of projects at the moment, so there's definitely enough work to go round.
Brilliant. When do we start?
โอเคนะครับนะคลิปเสียงก็กำลังจะจบนะครับ ได้ยินเสียงดนตรีอยู่คุณครูเน้นเสมอนะครับนะเพราะนักเรียนที่ไม่ได้ไปเรียนเมืองนอกโดยตรงนะครับนะไม่ได้ไปเรียนคลุกคลีอยู่กับชาวต่างชาติโดยตรงนะครับ เป็น native language เนี่ยมันยากนะครับนะในการฟังคุณครูเองก็ไม่เคยไปเรียนเมืองนอกนี่ค่อนข้างจะยากนะครับนะถ้าไม่เห็นตัวหนังสือด้วย แต่ก็ยังพอสรุปใจความได้นะครับ นั่นก็คือว่าในใบสมัครนะครับนะ We work on a project such as recycling rubbish นะครับ โครงการของ Root and Shoot นี้นะครับนะ มีโครงการในการที่จะรีไซเคิลนะครับ ขยะต่างๆ ไปทำความสะอาดสวนสาธารณะ และให้เราเติมลงไปก็คือและนะครับนะแม่น้ำลำคลองนะครับนะ rivers beaches นะครับ แล้วก็ helping homeless ช่วยเหลือผู้คนที่ไร้บ้าน helping the old one หรือว่า the old person นะครับ ช่วยเหลือคนแก่ ประมาณนั้นนะครับนะ and helping the elderly เนี่ยใช้คำว่า elderly นะครับ แปลว่าคนชรา To become a member นะครับ ในการที่จะสมัครเป็นสมาชิกนั้น fill out the registration นะครับได้กรอกรายละเอียดนี้ลงไป from on the นะครับ จากตรงนี้ใส่คำว่าจากเว็บไซต์นะครับนะ แล้วก็ annual membership นะครับ แปลว่าการสมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับนะ สมัครสมาชิกรายปีนั้น student senior นะครับ เป็นนักเรียนนะครับนะก็จะสมัครเสียค่าสมัครนะครับ 20 ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าสมัครรายบุคคลนะครับนะไม่ได้สมัครในนามของนักเรียนก็ 35 ดอลลาร์ หรือถ้าจะสมัครในนามครอบครัวนะครับ ก็จะ 50 ดอลลาร์ หรือสมัครรายละเอียดอื่นรายละเอียดอื่นมี 2 หัวข้อให้เลือกนะครับ นั่นก็คือถ้าเป็นกลุ่มนะครับนะเป็นกลุ่มก็ 35 ดอลลาร์ต่อปี หรือถ้าเป็น international group นะครับ คือกลุ่มของนานาชาติ ก็จะ 45 ดอลลาร์ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ จบนะครับผมหน้า 21 ดังนั้นย้อนกลับไปตอบคำถามหน้า 20 ครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.